อยู่ดีๆก็มีเธอมาในหัวใจ ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดรับใครสักนิดเลย อยู่ดีๆก็มีเธอมาอยู่เฉยๆจะให้ฉันทำเป็นเฉยได้ยังไง อยู่ดีๆเธอก็มาบอกว่ารักกัน แต่อยู่ดีๆจะรักกันเลยได้ยังไง เธอต้องมาทำสัญญากันก่อนได้ไหม ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีฉันจะบอก Don't break my heart, don't make me cry, you must be make me smile. All I need is love. รักกันทุกวัน ไปเจอกับใครใจไม่สั่นถ้าทำได้อย่างนั้น โอเครักกันก็ได้เลย ตกลงไหมเวลาคิดสัก2 วัน คำว่ารักมันสำคัญมากกับหัวใจ อย่ามาล้อมาเล่นกับฉันจะได้ไหม ถ้าเธอไม่รักกันจริงฉันเอาตาย Don't break my heart, please don't make me cry, you must be make me smile. All I need is love. รักกันทุกวันไม่เจอกับใครใจไม่สั่นถ้าทำได้อย่างนั้น โอเครักกันก็ได้เลย ตกลงไหมเวลาคิดสัก2 วัน คำว่ารักมันสำคัญมากกับหัวใจ อย่ามาล้อมาเล่นกับฉันจะได้ไหม ถ้าเธอไม่รักกันจริงฉันเอาตาย Don't break my heart, please don't make Cry. You must be
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เรียก สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวห้องพันทิปแหมเมาส์ออมตลอดเลยนะอย่าคิดว่าไม่รู้นะ <laughs> ก็มีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามอย่างที่คิดเนาะให้มีอะไรดีๆ เดินทางเข้ามาในชีวิตนะคะยังไงก็เดินทางปลอดภัยด้วยจะไปไหนมาไหนนะ ขอบคุณนะคะ